With you in the middle.
ก็กลับสวัสดีทุกท่านกับผมเจเกมมันก็จะมาสุ่มกาชาในเรื่องอีกแล้ว
เดี๋ยวเราแต้มเท่าแล้วเว้ยแต้มเท่าแล้วสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดไปไปไปโย
โอเค โอเค รอมันโหลดเสร็จก่อน สิบแปดแล้ว เก้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าเก้าเก้าแปด โอเค ขี้เกียจ โอเค กูกูเจอซึ่ง โหลดนานอีกโหลดนาน โอเคแล้วก็มีตัวห้าเม็ดด้วย ห้าอันไม่ได้ห้าเม็ด หนึ่งที สองที สามทีสี่ทีห้าทีแล้วก็ หนึ่งทีสองทีสามทีสี่ที หนึ่งทีสองที สามที ห้า สี่หนึ่งที สองทีแล้วก็หนึ่งที กดโอเคเลย ห้าสี่สามสองหนึ่ง ปิดความโทรศัพท์ไว้แป๊บ จะตัวอะไร ตัวอะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรวะเห็นป่ะเห็นป่ะฉันอะไรมา โอ้ยเจ็ด ตัวนี้ได้วะเย็ดเค เอาว่ะเอาว่ะเย็ดเค ที่เอาใหม่เอาใหม่
สายเบิร์นหัวไปดิ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองเอ้ยอันนี้ต้องสามไหม หนึ่งสองสอง สาม หนึ่งแล้วก็กดโอเค ไปไปขอตัวเด็ดๆหน่อยตัวใหม่อะตัวใหม่แปดดาวอะ แปดดาวอันท่าก็ได้แปดดาวก็ได้ เร็วขอไม่เอาเจ็ดดาวตัวใหม่ตัวใหม่ขอตัวใหม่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 เปล่า โอ้ได้ซีโอชิเฮ้ยแต่สูตรนี้ได้แปดดาวนุ้ยเจ็ดเค หรือว่า สุดยอดอะสุดยอดสุดยอด สุดยอดได้แปดดาวสองตัวเลย ได้แมวควักด้วยแมวกวักแมวกวัก โอ้แมวกวัก ดูดมันใช้เท่าไหร่ อุ้ยเหี้ยใช้เยอะว่ะ สัตว์เลย อย่างน้อยยังมีแมวอ่ะมีแมว โอเค กดไอชีส นี่มาแกะ แกะน้อยเจ้าปัญหา แต่นี้ไม่ยากนะอันนี้ไม่ยาก ง่าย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  ง่าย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  อะไร สามร้อยหกสิบ ตะกี้ห้าสิบโอเค นี่ก็จะอัพเลเวล ไม่ว่าต้องเข้ามาผมเอา โอเค ย่อยไปเลย ไม่ย่อยดิ อัพให้มัน เกียร์ก็ไม่มีให้ใส่ เออทุเรศทุรังมาก น่ะเกียร์ไม่มี สัตว์เอ้
ยอนมีไหมไม่ใช่
ย ไม่มีเกียร์
แพนด้าไหมไอสัตว์นี่เป็นแพนด้าแล้ว
เอาเอา ไปไหนวะเนี่ยก็ ใช่ไปไหนวะเนี่ย ใช่ไผ่อัด ในไผ่โทรมาก็ อะไรไอ้เอ๊แป๊บนึงนะท่านผู้ชมไอ้เอ๊กวดคลิปอยู่ คุย มาทำไมโทรมาทำไม กูบอกโทรมาทำไม ทำไมเอก ทำไมเอก ก็ใครช่างแม่งเหอะถ้าใครชอบกดไลค์ชอบแม่งกด subscribe กดแชร์และผมในคลิปต่อไปก็ สำหรับวันนี้ไปละ ไปหรือยังไม่ไปดีกว่า เอกโอ้ยเอกเออเอก มาทำไมตอนนี้ อยากได้ตัวใหม่วะแต่ยังน้อยยังยังได้แมวกวักทองคำไม่ทองคำดิแมวกวัก ก็ถือว่ายังดีอยู่ สุดยอด แต่เดโดเดเดอ อย่างน้อยยังดีอยู่อะ ดีอยู่อะ โอเค ก็ ขออภัยด้วยที่ไอเอจูมา ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปจับชีมันก่อนแล้วกัน ก็ต้องคำไป ก็ช้าช้า
ฮัลโหล
ช้าช้าช้า
ฮัลโหล
ช้าจริง โอเค บ้านกูช้าใช่ไหม ไม่ไม่เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ที่หลังแล้วกัน โอเค มันจะไปตีกันเถอะ นี่เราจะไปตีนี่ไงโซล่า เชียวกาแล้ว ดับโยจะตายหรือเปล่านี่ไม่รู้ไม่แน่ใจ โอเค โดนมาสตันเลย
เสียง
ใจเย็นครับพี่โอ้โห
เล่นไหมครับเวอร์ชันอะไรอ่ะ
ใช่ ใจเย็นใจเย็นยิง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 เล่น ยิงยิงอย่างนี้ skill ออกแต่ไม่เข้า
กูบิงกันนะ
ยิงยิงยิง อุ้ยเขาแล้วเขาแล้ว ยิงตัวอะไรวะ
เดี๋ยวเข้าไปด้วยแป๊บ
อุ้ยอุ้ยยิงเช่ตัวอะไรวะยิงเช่เหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตาย
เออเดี๋ยวเข้าไปด้วยแป๊บนึง
what ตัวอะไรวะยิงเช่ยังโหดยังโหด เออเดฟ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 ไหมวะ โอเค โอ้ยยังแม่งยังโหดเลยยังโหด สายโหดกระโดดเย่
เจอปูบิงใช่ไหมเดี๋ยวเจอพีบี
สายโหดกระโดดเย่ เย่
ฮะ
โอ้เย่ โหดกระโดดเย่ต่อด้วยวินสันตัวเดียว นี่ตัวเดียวสุดท้ายละ
เฮ้ยพี่ก็เล่น เอ็น จุดแปด อยู่แล้วปูบิงอ่ะ
ก็วินสันไม่น่าดาบเดียวไม่น่าตาย โอ้เย่มันก็ลงโอ้เย่โอ้เย่จัดไปอย่าให้เสีย จัดไปเวรจัดไปไปรับไปไป
เข้าเมนต้องมีทูไปจัด
จัดไปโอ้ยชิมาแล้วปุ่ม จัดไปวัยรุ่นจัดไป จัดไปเลยจัดไป ยิงมันยิงมัน จัดไปจัดไป อุ้ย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 เอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะแม่งเหลือสามแปดอุ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาดีมันจะตายแล้วนี่ ยี่สิบเหลือยี่สิบ ยี่เหลือยี่สิบยี่สิบเหลือยี่สิบเหลือสิบเก้าแล้วอู้เรียบร้อย
พอพีบีเป็นเกมเลอะเทอะ
เออเดบเดบเดบอืมเดบไหมวะ โอเคถ้าใครชอบกดไลค์ชอบมดกดติดตามได้กดกระแจผมนะคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ไปละ
โดนเจมอตัดทีมกูเลิกเลย มาแม่ครับพี่ว่ะ
ดับเดียวตายหมดโอเค ไปละบ๊ายบาย